อือหือทุกคนดูความเยิ้มของซอส เดี๋ยวแพมจะมาสอนวิธีทำเบอร์เกอร์กับซอสง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเบอร์เกอร์กันนะคะ
ซึ่งวันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ คิวพีมายองเนสสูตรไม่มีน้ำตาล ถุงสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับทำ base ซอส ไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัดต่างๆ หรือว่าซอสเบอร์เกอร์ในวันนี้ค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเบอร์เกอร์ทำยากแต่ความจริงแล้ว ถ้ามี base ซอสมายองเนสดีๆของ คิว พี แบบนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เอา gherkin มาสับค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในมายองเนสเลยแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็สับ caper ค่ะ จะออกมันๆเค็มๆเปรี้ยวนิดๆนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ มาสับให้ละเอียดค่ะ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ เห็นไหมง่ายมาก ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่มัสตาร์ดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็คนคูเลคูเลแบบนี้เลยค่ะ อ่า แล้วก็ชิมได้ อืม อร่อยมาก ง่ายมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำเบอร์เกอร์กันแล้ว อุ้ย อันนี้จะเป็นเนื้อวัวบดนะคะ เรามาปรุงเกลือพริกไทย แล้วก็เดี๋ยวมาย่างในกระทะร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง แล้วก็ลงได้เลย กดด้วยอะไรก็ได้นะคะ มีที่บ้านก็เอามากดแบบนี้เลยค่ะ มันจะได้ขึ้นครัสหอมๆกรอบๆค่ะ หลังจากนั้นก็กลับด้านแล้วก็วางชีสเลย วันนี้ทำเลือกชีสสองอัน เพราะว่าส่วนตัวชอบชีสเยอะๆค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ระหว่างรอให้ชีสละลายก็ย่างขนมปัง เปิดฝามาชีสละลายแล้วทุกคน โอเค เรามาประกอบร่างกันเลยค่ะ เราจะใส่ซอสมายองเนสที่เราปรุงไว้นะคะ ลงบนขนมปังแบบนี้เยิ้มๆ มีซอสตัวนี้ตัวเดียวก็ทำให้เบอร์เกอร์ที่บ้านเราอร่อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่ผักเรียงลงไปเลยค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็ซอสอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความอร่อยมันนัวนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเบอร์เกอร์เราลงไปเลย ปิดด้วยขนมปัง โอ้ยแค่นี้เสร็จแล้วเห็นไหม เห็นไหมทุกคนแพมไม่โกหกเบอร์เกอร์ทำง่ายๆนะคะ ถ้ามี คิว พี มายองเนสสูตรไม่มีน้ำตาล สีน้ำเงินอันนี้นะคะ
ข้างในยังสีชมพูอยู่
อืม เรามาชิมกันเลยนะคะ อร่อยมาก
อืม
มีความเยิ้มความมัน ลองทำกันดูที่บ้านนะคะ